คุณอโนไทยสกุลทองค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่บ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้วค่ะ
ความเคลื่อนไหวที่ฝั่งบ้านหนองหญ้าแก้วโดยเฉพาะฝั่งของกัมพูชาที่เป็นบ้านเปรยจันทร์เนี่ยนะคะวันนี้ก็ยังไม่ได้พบมวลชนของฝั่งกัมพูชาที่มารวมตัวกันเหมือน2วันที่ผ่านมานะคะขณะเดียวกันบ้านหนองหญ้าแก้วเองวันนี้ก็มีการซักซ้อมแผนอพยพกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่บ้านหนองหญ้าแก้วตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้นำชุมชนก็ได้มีการซักซ้อมแผนอพยพนะคะโดยการนำตัวแทนผู้นำชุมชนประมาณ5คนนำโดยนางสมพรเพชรจิตผู้ใหญ่บ้านหนองหญ้าแก้วก็มาร่วมกันซักซ้อมแผนอพยพเสมือนจริงนะคะตั้งแต่การยกสัมภาระที่จัดเตรียมใส่กระเป๋าไว้ออกจากบ้านแล้วก็มาที่หลุมหลบภัยในชุมชนนะคะหลังจากนั้นก็เข้าไปที่หลุมหลบภัยเพื่อที่จะรอสัญญาณเมื่อปลอดภัยแล้วก็จะมาขึ้นรถเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายไปยังศูนย์อพยพที่อยู่ในจุดที่ปลอดภัยโดยนางสมพรผู้ใหญ่บ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยบอกนะคะว่าวันนี้ก็ถือเป็นการซักซ้อมทีมผู้นำแล้วก็ชาวบ้าน ส่วนหนึ่งนะคะที่มาร่วมซักซ้อมกันเมื่อซักซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาประชาสัมพันธ์บอกชาวบ้านว่าจะใช้เส้นทางไหนจุดหมายไหนแล้วก็ให้ประชาชนชาวบ้านนั้นนะคะได้มีการเตรียมบัตรประชาชนไว้เพื่อที่จะเอาไว้เข้าศูนย์พักพิงนะคะซึ่งกลุ่มที่อพยพนั้นกลุ่มแรกๆก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุโดยในชุมชนบ้านหนองหญ้าแก้วนั้นก็จะมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่2รายนะคะซึ่งจะต้องไปถามก่อนว่ามีความประสงค์ที่จะไปยังศูนย์อพยพหรือว่าจะไปอยู่บ้านญาติส่วนผู้สูงอายุในชุมชนนั้นส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกที่ไปอยู่บ้านญาตินะคะอีกส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะเฝ้าทรัพย์สินอยู่ที่บ้านทั้งนี้นะคะในช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์ประทะกันเมื่อเดือนกรกฎาคมนะคะทางชุมชนบ้านหนองหญ้าแก้วก็มีการซ้อมอพยพใหญ่ไปแล้วนะคะวันนี้เป็นเพียงแค่การซักซ้อมเพื่อทบทวนว่ายังมีความรู้รอบตัวอยู่หรือไม่พร้อมอพยพหรือไม่เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นเกิดความตื่นตัวโดยทางชุมชนนั้นนะคะก็มีแผนไว้สำหรับเรื่องของการเตรียมพร้อมในการอพยพนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนกับชาวบ้านให้มีการเก็บของมีค่าไว้โดยไม่ต้องเยอะนะคะรวมไปถึงเก็บเอกสารสำคัญเตรียมไว้หากมีทางหน่วยงานนั้นแจ้งให้อพยพนั้นนะคะก็จะแจ้งมาทางกลุ่มไลน์ชาวบ้านทันทีค่ะส่วนรถที่จะใช้นั้นนะคะใครที่มีรถส่วนตัวก็จะให้ไปล่วงหน้าก่อนส่วนใครที่ไม่มีรถนั้นนะคะก็จะไปอยู่กันที่จุดรวมพลของหมู่บ้านเพื่อที่จะไปยังหลุมหลบภัยก่อนเมื่อปลอดภัยจึงจะย้ายไปยังศูนย์อพยพค่ะโดยการซักซ้อมวันนี้นะคะก็จะใช้ความเร็วในการเคลื่อน รถนั้นนะคะประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อไปให้ถึงที่หมายค่ะ
มื้อนี้ก็สิเป็น ทีมผู้นำก่อนแล้วก็ชาวบ้านค่ะ คือว่าพอเราซักซ้อมแผนเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาประชาสัมพันธ์บอกลูกบ้านอีกเทื่อนึง ว่าเราอพยพแล้วเราจะใช้เส้นทางใดจุดหมายอยู่ตรงใด ไปเตรียมบัตรประชาชนเข้า เขาศูนย์พักพิงจ้ะกลุ่มที่ซักซ้อมวันนี้ก็คือเป็นทีมผู้ใหญ่บ้านก่อนแล้วก็ชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งค่ะถ้าเป็นแรกๆก็ต้องเป็นกลุ่มเปราะบางก่อนค่ะก็คือผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้สูงอายุถ้าผู้ป่วยติดเตียงตอนนี้มีอยู่2รายอยู่ที่เขาจะแจ้งความประสงค์ว่า เขาจะอพยพหรือเปล่าส่วนมากเขาจะไปอยู่บ้านญาติแล้วบางรายก็ คือไม่ไปขออยู่บ้าน ผู้สูงอายุก็คือส่วนมากไปศูนย์พักพิงเราจะไปไม่ค่อยทันหรอกค่ะ ก็คืออาศัยบ้านญาติส่วนหนึ่งเราก็มีความพร้อมมาเราซ้อมใหญ่เคยแล้วนะคะตอนนั้นชุดชปกรมาทำการซักซ้อมใหญ่ตอนนั้นชาวบ้านเยอะด้วยที่ซ้อมกันวันนี้ก็คือเหมือนกับประมาณว่าทบทวนว่าเรายังมี อะไรอะความรู้รอบตัวอยู่เหมือนเดิมไหมพร้อมที่จะอพยพไหมอย่างนี้นะคะ
ขณะเดียวกันนะคะเราก็ได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านหนองหญ้าแก้วนะคะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นการซักซ้อมเพียงแค่ผู้นำชุมชนชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ได้มาร่วมซักซ้อมด้วยเพราะว่าเคยซักซ้อมไปก่อนหน้านี้นะคะอย่างลุงทองบู่วงชมพูเนี่ยเขาก็เป็นชาวบ้านหนองหญ้าแก้วส่วนตัวเนี่ยเขาบอกว่าก็ซักซ้อมกันอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็ส่วนตัวนั้นนะคะถ้าจะมีการอพยพอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะต้องรอให้มีเสียงตุ้มตั้มมียิงกันก่อนหนักๆค่อยไปถ้ายังไม่ได้ยิงกันหนักๆเนี่ยก็ตัดสินใจจะยังไม่ไปนะคะเพราะว่าการอพยพนั้นนะคะก็จะต้องใช้เงินด้วยตอนนี้ก็อพยพไปหลายครั้งแล้วจนจะไม่มีเงินแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำมาหากินเลยแต่ว่าตอนนี้นั้นก็ได้มีการเตรียมความพร้อมพวกเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยใส่รถไว้พร้อมแล้วค่ะ
เขาก็ซ้อมอยู่เรื่อยนั่นละ
วันนี้เห็นเขามีการซ้อมอีกรอบหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เขาวันนี้เขาจะซ้อมไม่ใช่เหรอ
แต่เราก็ไม่ได้ไปซ้อม
ว่าไม่ไปแล้วถ้าไม่ หนักแน่นก็ไม่ไป ถ้าหนักแน่นก็ไป
ได้มีการเตรียมพร้อมไว้บ้างไหมคะ
ก็เตรียมไว้อยู่เสื้อผ้า ใส่รถไว้ละแต่ว่ามันตุ่มตำก็ นั่งรถออกไปละถ้าไม่ตุ่มตำไม่รู้จะไปยังไงล่ะ ไปหลายหนหลายทีมันก็ไม่มีเงินจะไปแล้ว ค่าน้ำมันที่ไหนมี ตั้งแต่อยู่นี่ไม่ได้ทำมาหากินอะไรมันก็หมดแล้วเงินนั่นไปปิกอัพละ รถปิกอัพไปรถใครรถมันละรอบนี้ก็ตุ่มตำแล้วถึงไปกันตุ่มตำนิดๆหน่อยๆไม่พอไปก็ไม่ไปละอยู่นานมาแล้วสู้มากี่ปีมาแล้ว
ขณะที่ความเคลื่อนไหวฝั่งบ้านเปยจันทร์ตรงข้ามบ้านหนองหญ้าแก้วตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ววันนี้เนี่ยนะคะหากดูจากภาพมุมสูงของหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศนั้นก็จะเห็นว่าวันนี้ทุกอย่างยังดูปกตินะคะไม่ได้มีชาวกัมพูชามารวมกลุ่มกันนะคะเหมือนทุกครั้ง2วันที่ผ่านมานะคะซึ่งชาวกัมพูชาก็ยังคงใช้ชีวิตกันตามปกตินะคะโดยเจ้าหน้าที่บริเวณหน้าด่านของฝั่งไทยเองก็ยังเข้มงวดไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปใกล้แนวชายแดนไทยกัมพูชาและก็บริเวณทางเข้าหมู่บ้านหนองหญ้าแก้วเองนะคะก็ยังมีตัวแทนชาวบ้านแล้วก็ชรบหมู่บ้านนั้นรวมตัวเพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยในชุมชนตามปกติค่ะ เดี๋ยวในช่วงบ่ายวันนี้นะคะทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็จะลงพื้นที่มาที่บ้านหนองหญ้าแก้วด้วยนะคะเดี๋ยวคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวในช่วงบ่ายกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณคุณอโนไทยนะครับ